ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นแต่ได้เห็นจะเป็นไข่หรือจะเป็นพุงเรามาลุ้นกันดูอุ้ยยา
อ่ะ โอ้ดูดิโอ้ โอ้
ประเทศไทยนี่นี่นี่ดูดูท่านผู้ชมครั้งแรกโอ้มีตับด้วย
เห็นกัน
มีตับปลา
โอ้
มีนี่ด้วยอ่าอ่า
อันนี้เขาเรียกอังกิโมะอังกิโมะ
อังกิโมอังกิโมอ่าดูดูดู
อืม
นี่นี่ครั้งแรกนะครับที่คนไทยได้เห็นพร้อมกับผมเนี่ยโอ้อาป๋าค่อยๆเอานี่ออกเลยให้เห็นหน่อย โอ
จ้าจ้า
้โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่มายากลนี่ไม่ใช่การแสดงนี่คือการควักไส้ควักพุงออกให้เห็นกันสดสดแบบนี้
นี่นะครับ
นี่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 โอ้ตับตับโอ้โหตับใหญ่ก็ตับไก่อีก
ตับตับเลย
อือหือดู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  นี่นี่นี่ดูดูโอ้โห
อ่า
นี่สีเหลืองเหลืองนี่เขาเรียกว่าดีแตกนะป๋า
ตีแตก
ดูครับใครไม่เคยเห็นไส้พุงปลาแซลมอน ครั้งแรกเอาป๋ามาล้างเลยล้างเลยล้างเลย
เนี่ยทั้งนะทั้งนี้ทั้งมวลมีอยู่แค่นี้นะครับ
โอ้โหดูโอ้โห นี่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 
เออมีตับด้วย
นี่นี่ นี่นี่โอ้โหน่ากลัวป่ะป๋าน่ากลัวน่ากลัว
โอ้
นี่ไม่ต้องไปทำหมกนะ
โอ้โหทำอู
<laughs> เอาป๋าเอาเอาปล่อยพุงมันไว้ก่อนเราแล่ตัวให้ดูก่อน
เอาเอาไว้ตอนนี้ก่อน
อ่าไว้นี่ก่อนอันนี้ไว้นี่ก่อนอ่ะมาดูแล้วป๋าจะล้างพุงมันออกดูดู
นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
อืมดูดูครับดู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 นี่แหละครับ
สักครู่ครับ
เราได้เห็นกันสดสดส่งตรงจากอาโรอิซูชินะครับ นี่นี่นี่ เอามาให้ลูกค้าได้เห็นนะครับเนี่ยโอ้ยพกเลือดมาด้วยเลยปกติเราจะไม่เห็นเลือดเห็นพุงนะป๋านะ
โอ้ ครับไม่เห็นไม่เห็นอันนี้
นี่พกมาให้เห็นแบบนี้เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ของแท้แน่นอนอ่ะ
ล้างน้ำก่อนนะครับ
ครั้งแรกให้เห็นด้วยกัน อ่ะล้างออกนะครับ